นี่ครับพี่น้องนะฮะอือทั้งใหญ่ทั้งยาวครับผมนะอยากได้แรง ขนาดไหนครับผมประกอบเอาเองเลยครับผม อ่ะคลิปนี้ก็พามาชมนะฮะ power ประกอบของทีมงานหนังกลางแปลงจังหวัดสุรินทร์นะครับจิรัญญาภาพยนตร์นะฮะโอ้นะพี่น้องด้วยอู้ทำไมเห็นแล้วถูกใจผมจังเลย <laughs> นะฮะอู้ดุมากเลยครับพี่น้องดูอ่ะ อืมนี่นะครับผม ทีมงานประกอบเองเลยครับผม อยากได้แรงขนาดไหน เนาะเออนะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบรนด์เสมอไปนะครับนี่นะฮะสุดยอดจริงๆเลยครับผม แรงสั่งได้เลยครับผมนี่นะฮะ โอ้ดูความยาวครับพี่น้องนู่นนะ โอ้ตัวล่างนี้น่าจะประมาณเกือบสองเมตรแล้วมั้งครับพี่น้อง อืมนี่ตอนเปิดนี่ไฟสวยงามมากเลยครับ โอ้ทำไมมันคลาสสิกจังเลยครับพี่น้องเห็นแล้วนี่อืม เราจัดอย่างชนะเลยนะครับผม นี่นะฮะขุมพลังที่ ขับ เบสขับเสียงกลางของจิรัญญาภาพยนตร์นะครับเบสก็สิบสองอ่าสิบยี่สิบเอ็ดนิ้วข้างละสิบสองดอกครับผม นะน่าจะ สี่สายสี่แท่นนี้หรือเปล่าครับพี่น้องนะฮะอู้แต่ยาวมากครับผม อือนะฮะของแท้ไม่ต้องคุยกันเยอะ <laughs> อยากได้แรงขนาดไหนประกอบเองเลย อืมนะฮะหน้าดำด้วยครับพี่น้องนี่ดูว่า เวรกูดจริงๆเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังครับพี่น้องนะฮะ อ๋อข้างหลังปิดไว้บ่โอ้ตอนนี้ เตรียมที่จะจ่ายไฟเข้าชุดขุมพลังแล้วครับผมสตาร์ทในส่วนของเครื่องปั่นไฟแล้วครับ ไม่จะนับบองโฟนเว้ยกระเตื้อแน่นอนไงเนี่ยบาทอืมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเขาแอบดูนิดหนึ่งครับผม นี่นะฮะ โอ้ยาวมากครับพี่น้องนี่นะ อยากได้แรงขนาดไหนครับผมประกอบเอาเลยครับ <laughs> ใช่ไหมพี่น้องเออนะฮะ แรงขนาดไหนสั่งได้ครับผมทีมงานประกอบใช้เองเลยครับผมอู้เป็นจานบินเลยครับพี่น้องนู่นเห็นไหมอ่ะ อู้นะฮะ อืม
ไหนพอครบยังเสียหมดเลย
ป๋าผมถามหน่อย power นี่ประกอบเองเหรอครับทำไมมันยาวจังเลย
ครับ
โอ
นั่นช่างให้ญ่
นะ
ประกอบ
อยากได้แรงขนาดไหนสั่งได้เลย <laughs> นี่บอกนายช่างใหญ่
ผมผมไม่ต้องกับแท่นยาวๆเนี่ย
อู้
สมัยก่อนผมขึ้นข้างสองโหลผมลงอ่ะผมมีสิบแท่นเนี่ยลงไว้บ้านหมด
อืม
เยอะแยะเลย
ถูก
น้องนุ่งก็ยืมไปนู่นไปนี่ลุงตุงนางไป
อ๋ออยากถูกใจต้องประกอบเองอย่างนี้เลยเนาะป๋าเนาะ
มันคือเรา ทำหนังไม่มีทุนแต่ซื้อของบริษัทตัวห้าหมื่นหกหมื่นไม่ไหวหรอก
อ่า อ่าแบบนี้นี่คืออยากได้กำลังวัตต์ขนาดไหนประกอบเอาเองเลย
ของของ ของของเรามันลากยากแท้ๆไงลุงพลก็เก็บ
ครับ
ซื้อมาตัวร้อยฝ่ายพวกกันร้านขยะมาทำ
อืม เออนี่แหละครับผม สุดยอดครับ
ยี่สิบเอ็ดนิ้วก็ซื้อมาห้าตัวหกพันเนี่ยมาซ่อมมาทำนะโอ้ยเราไม่เคยเปิดว่าพวกรักย่า
อ๋อ ต้นทุนต้นทุนเราไม่เท่ากันเนาะป๋าเนาะแต่ใจมันรัก
เท่ากัน ครับ
เออ
เราก็อายุเยอะอยากออกกำลังกายไปเที่ยวมาบ้างของ
เอ อนะ
นั่งอยู่ร้านซ่อมงานก็ได้ตังค์แล้ว
ป๋าตัวนี้ power นี่ป๋ากำลังวัตต์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คร่าวๆครับ
ผมผมเองผมทำผมว่าประมาณสี่พันต่อแท่นนะ
สี่พันต่อแท่น
ครับต่อเฟสผมเกือบร้อยตัวนะ
โอ้
เฟสหนึ่งเจ็ดหกกับร้อยตัวนะต่อแท่นนะแต่ผมก็ตีทั่วๆไปเข้าไป
<laughs> เออ มีปัญหาอย่างเดียวก็คือตอนยกนี่แหละเนาะ
ครับตอนยกแต่ไม่หนักไม่เป็นเมื่อแปลงสี่คอแล้วไม่หนัก
<laughs> อ๋อไม่หนัก
ไม่หนักมาแปลงสี่คอไม่หนักไม่หนักมาก
ไอ้ยะ นี่ครับผม นี่แหละครับที่เขาบอกว่าอยากได้แรงขนาดไหน
โอ้สมัยก่อน
ประกอบเองนี่แหละ
สมัยก่อนผมอยู่บ้านแข่งอยู่สนามหลวงอ่ะห้าธันวาวันแม่วันพ่ออ่ะ
เอ้ยยะ <laughs>
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
อู้ นะนี่ป๋าบอกว่าเกรงใจเนี่ยถ้าถ้าว่าสแตนฉายยาวกว่านี้จะออกมาอีกเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวทำกล่องทำให้สั้นลง
<laughs> หมดใช่ไหมป๋าอ๋อกล่องมาได้แค่นี้ถ้าไม่เกรงใจนี่ยาวขึ้นมานี่อีก
ที่หมดคือหมดเงินซื้อครับ
อ๋อ
ที่แล้ววันนี้
<laughs> โอ้เนี่ยครับผมล้นแท่นมาเลยครับผมนี่โอ้นะ
นี่ดูคอร์สเพิร์ทำมาไม่มีเวลาลองนี่
นี่ครอสก็ทำเองด้วย
ครับทุกอย่างครับเพราะไม่มีตังค์ซื้อ
เออของแท้ครับผมนี่
ที่ทำเองเพราะไม่มีตังค์ซื้อ
<laughs> อ๋อนะฮะนี่ ใจมันรักของแท้ครับผม อู้นะฮะทำไมถูกใจจังเลยนี่ชุด power นี่
หลักยากอ่ะ
โอ้ป๋าบอกว่าจานบินนี่เกือบเป็นร้อยอ่ะใส่ไปนี่
ผมจะบอกคนใกล้ผมห้ามจับอ่ะเดี๋ยวมันบาดสนิมขึ้นบาดทะยักกินอ่ะ
<laughs> เออนี่ครับผมสุดยอดเลย อืมนะฮะ นี่แหละครับผมต้นทุนชีวิตคนเราไม่เหมือนกันป๋าแกบอกว่าอย่างนั้นเลยในเมื่อเราต้นทุนน้อยโอ้เจอใครอีกแล้วนี่โอ้สวัสดี
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้สวัสดีครับผมนี่แหละครับผม ขุมพลัง
ลีทองจี
อ๋อ <laughs> ถ่ายกันเองไป
อ่า
<laughs> นะป๋าแกบอกว่าต้นทุนคนเราไม่เหมือนกันนะฮะแต่ใจมันรัก
ฟังเสียง
นี่แหละครับผม
ดีดีเจลีทองจีดีกว่า
นี่นะฮะดูอะครับผมนี่เกรงใจนี่ถ้าไม่เกรงใจนี่ยาวกว่านี้อีก
อืม
อ๋อ
จิตน้ำใจนิดหน่อยครับ
โอ้ยมีน้ำจิตน้ำใจด้วยขอบคุณมากเลยครับป๋าอืมนะฮะ อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ชอบสายโหดนะฮะ ส่วนทางด้านเสียงเดี๋ยวรอฟังเสียงแล้วกันเดี๋ยวทำคลิปให้แล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็เอามาให้ชมแล้วกันนะครับ